สวัสดีค่ะ เมื่อเราพูดถึงเจนนี่แบล็คพิงค์ในเพลงแต่ละเพลงใน MV เดี่ยวของเธอ ทุกคนอาจจะคิดว่าตอนนี้ช่องมามี่มายาอินสโปสเตอร์จะมาพาเพื่อนๆไปพบกับเบื้องหลังการถ่าย MV เพลง โอ๊ย กับใน MV เพลง เบื้องหลังกับใน MV เพลง ว่ามันจะเวอร์วังอลังการขนาดไหน ใครอยากดูแล้วก็ไปรับชมเลยค่ะ เอานี่ค่ะ เรานี้เราไม่ได้ทำคลิป นี่คือภาพหลุดค่ะ ภาพหลุดของเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ และนี่ก็คือรูปหลุดของเจนนี่แบล็คพิงค์รูปหนึ่งค่ะ ที่มีมือนะคะ มือสามมือมาโบกเบียกแล้วก็หน้าของนาง ดูที่จะไม่เต็มใจเลย ส่วนรูปนี้เหมือนนางเงยหน้าให้ช่างตัดให้ช่างสระผมเนี่ยสระผมให้อย่างสบายใจเลยนะเนี่ย มาถึงเวอร์ชั่นนะคะ เป็นเวอร์ชั่นใน MV อ้ายอันนี้เป็นภาพเวอร์ชั่นใน MV เพลงโซโล่ค่ะ นี่เราจะเห็นนะคะว่านางมีความแซ่บมากในตอนถ่ายนะคะ และเมื่อ MV vs ความจริงของซุปตาร์อย่างเจนนี่แบล็คพิงค์เราจะเป็นยังไงกันนั้น โปรดติดตามช่องมามี่มายาอิสโปสเตอร์กันด้วยนะคะ เอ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  <laughs> อย่าลืมติดตามช่องมามี่มายานะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่องเรานะคะ ไปติดนะคะ แอดขอโทษ ขอโทษนานมาก กว่าแอดจะรู้ตัวแอดก็มาขอโทษทุกคน แอดขอโทษ แอดขอโทษโทษขอแอดมินจะพยายามรอแอดหน่อยนะ MV ที่1ค่ะ เป็นใน MV ค่ะ ที่เป็นเจนนี่แบล็คพิงค์เดินอยู่ท่ามกลางฝนที่กำลังจะตก พอดูจากท้องฟ้าแล้วดูจะไม่เต็มใจให้เธอถ่าย MV แต่เมื่อถ่ายจริงแล้วเธอดูสวยและเท่มากๆ ระหว่างเดินค่ะ เดินบ้านหลังใหญ่ นี่ จากที่ทุกคนเห็นได้ชัดใน MV เพลงโซโล่และเบื้องหลัง ดูผมนางที่เดิน เดินดูไม่เข้าทรงเหมือนใน MV เลย เหมือนไปพับพับกลับมาไหนคะ โอ้โห มันแตกต่างกันจริงๆเลยใน MV กับเบื้องหลังเนี่ย แล้วยกอะไร นี่ก็เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ลูกยกอันนี้ ลูกยกนี่หว่า
เอานี่ไปว่านี่ เอาอันนี้สิ นี่วะ
เมื่อพูดถึงใน MV เนี่ย ดูสิคะ ต้องทำผมให้สวย เมื่อช็อตต่อไปเป็นช็อตแรก ที่เธอเนี่ยตื่นขึ้นมา แล้วก็แบบหน้าดูเศร้ามาก แล้วเบื้องหลังล่ะคะ จะเป็นยังไงล่ะ ดูเบื้องหลังของมันนะคะ อ้าว ดูค่ะทุกคน เบื้องหลังของมันก็จะไม่ดูเต็มใจค่ะ เนี่ยค่ะ กระปอม กระปอมชัดๆ <laughs> ชัดไม่ชัดเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ถ้าดูในกล้องนะ ไม่ได้ perfect เลย นี่ เห็นกันแล้วใช่ไหม ว่ามันแตกต่างกันอย่างกับเนื้อกับน้ำ วันนี้อยู่ในช่องมามี่มายาอินสโปสเตอร์ ซึ่งวันนี้เราขอทัดตอนจากเบื้องหลัง vs MV แล้วก็ขอมาถ่ายกันตอนที่เพลง How You Like That ซึ่งวันนี้เราช่องมามี่มายาอินสโปสเตอร์ขอเสนอเป็นเพลง How You Like That ก็คือมาหาภาพหลุดของทั้งสี่สาวในวง Blackpink หาภาพหลุดว่ามันจะมีภาพไหนที่หลุดออกมาแล้วน่าเกลียดจริงๆ อยากรู้กันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยรู้ จะพูดยาวนิดนึง เอ้วอยากรู้ ให้ไปติดตามเรื่องนี้เลย เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับ Blackpink อันนี้คือคลิปภาพหลุดของชาว Blackpink ในเพลง How You Like That ค่ะ ไปชม ไปรับ ไปฟังกันเลยเลยค่ะ ให้ไปเลยเหรอ ไปไหน จะไปไหนอะ
ไปบ้านเองเลย
ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพของ Blackpink ที่เป็นภาพหลุดภาพหนึ่งที่พวกเธอนั้นแบบมืดมาก ดูเหมือนตึกตือเลย แล้วนี่ค่ะ เป็นภาพของพี่จีซูผมสะบัดโพรงแพรว นี่ก็เป็นภาพหลุดของเพลง How You Like That อีกรูปหนึ่ง สารนาง นี่ก็คือเป็นรูปที่แบบลิซ่าหายไป มีแต่พูดนี้ที่แอคท่าอยู่ ส่วนรูปนี้นะคะ เป็นรูปที่ตลกมากๆ เพราะว่าเป็นรูปเหมือนแบล็คพิงค์มันจะต่อยเจนนี่แบล็คพิงค์ ภาพเหมือนจะต่อยกันอะ ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งมันปิดปากไม่ให้มันพูด เหมือนไม่ให้เจนนี่แบล็คพิงค์พูดเลย ปิดปากกันทุกคนทั้งหมดสี่คน แล้วลิซ่าก็มาปิด และรูปนี้ภาพหลุดอีกรูปหนึ่งเหมือนจีซูจะบอกออกไป เฮ้ ถ้าเราสังเกตรูปของลิซ่าดีๆ หน้าดูกระแคล้วมาก ทุกคน โรซี่หายไป หน้าโรซี่หายไป อันนี้คงเต้นเพลงมะเร็งเกงกองอยู่ใช่ไหมคะแบล็คพิงค์ นี่มันมือถือ iPhone 11 ของพวกนางหาย เหมือนหมูดิ้นได้อะทุกคน รูปนี้นะเหมือนชี้ทางแล้วแดดแดดแดดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เสียงมันจะดังๆหน่อย อ่ะอันนี้เหมือนจะไปกินเลี้ยงกันที่ไหนสักอย่าง เอ้า รูปนี้เหมือนลิซ่าจะคล้ายๆบอกว่า ทุกคนมีอะไรอยู่บนเพดานส่วนโรเซ่ก็ปิด ส่วนเจนนี่ก็แบบ ส่วนจีซูก็แลมนะคะ ตอนนี้ลิซ่าไปมองเหม่ออย่างอื่นส่วนพวกนี้ก็แบบ สะบัดเบลก็ได้ทุกวัน ไปมองหาโรเซ่ว่าโรเซ่นั่นอยู่ไหนนะทำไมเราเต้นมานานแล้วไม่เจอเลย รูปนี้คล้ายๆเหมือนคนขอทาน นี่กระโดดอย่างพร้อมเพรียงเสียวสาวเลย จะบอกว่าเงินฉันมี ฉันให้เหรอ เหมือนในพวกนี้มันบอกว่าเป็ดอยู่ตรงนั้น อันนี้ท่าดึงดาวเหรอ หลบแฮะ ตอนนี้ดอกไม้อยู่ไหนก็ตลกภาพหลุด มันจะบอกหยุดพูดนะฉันคือแก๊ง เหมือนรูปนี้บอกว่าอย่ายุ่งกับฉัน ฉันไม่มีเงิน สังเกตน้ำรักน้ำแรงของพวกนี้ ดูสิรูปนี้เหมือนแบบต่อโรบอกอะ พี่จีซูจะบอกว่าไม่สนใจดูสิแบบเออ เจนนี่หันหลังกลับไปซ่อนอีก รูปนี้มันคล้ายกับโชว์โรเซ่มันจะเป็นจะตายแหละ งานอดิเรกของฉันคือดูภาพแบ็คพิงเริ่มหลุดแบ็คพิงดูดิอันนี้แบบดึงอะไรดึงอะไรผมจะรองเท้า ดูดูอะไร โรเซ่เอาจริงโรเซ่เอาจริงพี่โรเซ่เราเอาจริง ทุกคนบอกกลับกันนะลิซ่าก็บอกบ๊ายบายอันนี้บอกเดี๋ยวสิเรายังไม่ไป ถ้าพวกคุณสังเกตดีๆคุณจะรู้สึกเหมือนว่าลิซ่าชูอะไร ชู fuck you ตบมือให้คนเก่ง อันนี้รำวงรำวงกระทง อันนี้บอกถ้าเรียบร้อยมารยาทแต่โรเซ่ปัดแป้งปัดแก้มนี่เห็นแต่ลิซ่า นี่มันปิดปาก ปิดหน้า อันนี้บอกว่า เฮ้ยดูฉันสิ เจนนี่ก็บอกเชดูฉันมั่งสิ ดูฉันก่อน ดูฉันก่อนยิงธนูแต่ฉันด้วยฉันขอโทษที่มาสายโรเซ่พูดเถอะ
เป็นนกกันนะเดี๋ยวนะ
รอฉันด้วยสิฉันเข้าวงด้วย นี่ดูฉันก่อนสวัสดีวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามช่องมามี่มายาอิสโปสเตอร์ด้วยนะคะ ลาไปก่อน